ใช่ครับครบ24พอดีครับเพราะพวกผมก็นั่ง ก็ลอยกันไปเรื่อยๆครับก็คิดแล้วว่าน่าจะเจอประมาณบ่าย 3เวลาที่น้องจมพอดี ก็เจอกันพอดี ก็มารวมกันพอดีครับ แค่ตรงโค้งครับจากวัดบันไดไปถึงที่เกิดเหตุไม่ไกลครับ น้องลอยขึ้นมาครับประมาณ100-200 เมตรได้ครับ ตอนนี้นำร่างน้องขึ้นมาแล้วนะครับให้ทางญาติดูเรียบร้อยครับก็ยืนยันนะครับว่าเป็นน้องนะครับ บ่าย 3:30เท่ากับเวลาที่น้องจมเลยครับ ที่ได้พูดไปแล้วครับ ว่า ทางเราก็วางแผนกันว่าเวลาน่าจะเจอเวลาที่น้องจมพอดีครับเพราะเคยเจอเวลาที่น้องอื่นๆที่หายไปก็เวลาชนกันพอดีเป๊ะก็เจอ เนี่ยครับ ใช่ครับผมศพ น้องอายุ23ปีท้อง7เดือนครับที่เรืออับปาง
ใช่บอกเย็นใช่เลยนะ ของเราใช่ไหม
เด็กในท้องก็ยังอยู่ในท้องครับ ต้องรอแพทย์เวรนะครับแล้วก็ส่งชันสูตรนะครับ ว่านำออก21อ๋อ21ปีนะครับ ไม่ไกลครับพี่ประมาณ100-200 เมตรครับไม่ไกลครับ เพราะเนื่องจากกระแสน้ำไม่แรงนะครับกระแสน้ำไม่แรงนะเบามากเลยนะครับจากหลายๆที่นะครับ ไม่มีบาดแผลไม่มีอะไรเลยนะครับใส่เสื้อสีดำ ใช่ครับผม น้องก็เสียครับ เอาขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ น้องลอยขึ้นมาครับ เจอใต้ท้องเรือที่ลาก น้องน่าจะติดอยู่ตรง ใต้ท้องเรือ ตรงท้องเรือนะครับตรงหน้าวัดบันไดครับเพราะมันมีเรือโป๊ะจอดอยู่ แล้วเรือเขาขยับออก แล้วเราก็สังเกตเห็นพอดีว่าเหมือนมีอะไรลอยเราเลยเข้าไป ดูครับก็เป็นน้อง สภาพน้องก็ยังคงเหมือนเดิมครับ สภาพคงเดิมครับไม่มีบาดแผลตรงไหนครับ
ด้วยรู้
ไม่เจอครับไม่ใส่ครับไม่ใส่เสื้อชูชีพนะครับในสภาพที่ไม่ใส่นะครับเป็นเสื้อแขนเสื้อยืดแขนสั้นสีดำเสื้อยืดแขนสั้นสีดำนะครับ อ๋ออันนี้เรือกรมเจ้าท่าครับน้องนำขึ้นมาแล้วนะครับอยู่ในรถคันนี้นะครับ รถที่จอดอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย ใช่ครับผมเป็นเคสดำครับ มาครับผม อันนี้ก็ กู้ภัยนะครับ อยุธยาทั้งหมดนะครับ ใช่ครับผมถ้าใส่เสื้อยังไงแล้ว ถ้าน้ำมัน เรือมันอาจจะดูดจมลงไปครับยากครับที่จะ อ่านไม่ทัน ใช่ครับ เราก็ระดมทีมกู้ภัย ทุกจุด ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยามานะครับเพื่อตามหาน้องครับ ศพอยู่ท้ายรถครับเนื่องจาก ไม่อยากนำลงมานะครับเพราะมีพวกผู้สื่อข่าวเยอะนะครับจำนวนมากนะครับ ทางเราอาจจะกันไม่ไหวนะครับเลยนำ เข้าท้ายรถไว้ก่อนนะครับเพื่อรอแพทย์เวรมาชันสูตร แต่เราให้ทางญาติน้องดูแล้วเรียบร้อยครับ ครับผมทำเต็มที่ครับเต็มที่ทุกงานครับ ใช่ครับย่าตะโกนว่าเอาสร้อยมาคืนนะครับ ก็เลยต้องแจ้งทางญาติว่ายังทำอะไรกับน้องไม่ได้นะครับต้องรอ แล้วแพทย์เวรมานะครับ เจอน้องตรงหน้าวัดบันไดนะครับเจอน้องตรงหน้าวัดบันได ห่างจากจุด เรือจมประมาณ 100-200 เมตรได้ครับ เจอน้องห่างจากจุดจมประมาณ 100-200 เมตรนะครับ ขอเป็นสร้อยพระครับผมที่ย่าเขาขอคืนแต่ทางเรายังปลดไม่ได้นะครับยังทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะเนื่องจากต้องรอแพทย์เวรมาแล้วก็ตรมา เนื่องจากเป็นทรัพย์สินของ ผู้เสียชีวิตนะครับ เคสดำครับผม น่าจะผ่าออกครับ สร้อยเลสครับผม สร้อยเงินนะครับ ใช่ครับน้องลอยขึ้นมาครับ เกิดจุดเกิดเหตุต่อจากเมื่อคืนนะครับที่เรืออับปางนะครับเมื่อวานนะครับที่มีเรืออับปางเขตพื้นที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อ๋อแฟนเขาก็โศกเศร้าเสียใจครับ ลอยครับพี่เพราะเนื่องจากครบ24 ชั่วโมงพอดีครับ นักประดาน้ำจะไม่ลงดำครับ เอาน้องขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ร่างอยู่ อันนี้เป็นแม่น้ำป่าสักนะครับ กรณีเคสเรืออับปางตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เราก็รับ ต่อจาก วันเวรรับผิดชอบมาเมื่อวานนะครับเมื่อตอน 8 โมงเช้านะครับเราก็นำเรือท้องแบน และเรืออีกจำนวน 10 ลำได้ครับที่นำลงมาค้นหาน้อง 10 กว่าลำครับ น้ำไม่แรงเท่าไหร่ครับน้ำไม่แรงนะครับ จากที่เคย ค้นหามาหลายๆเคสนะครับน้ำไม่แรงนะครับ เจอตรงหน้าวัดบันไดนะครับหน้าวัดบันไดห่างจากจุดจมประมาณ 100-200 เมตรครับ เจอตอน 3 โมงครึ่งครับ 15:30 เจอตอน 15:30 3 โมงครึ่ง รู้สาเหตุเลยจมไหมอันนั้น ต้องรอ ผลชันสูตรนะครับ ผล ทางตำรวจ ให้ยืนยันครับผมไม่สามารถพูดได้นะครับ ลอยขึ้นมาเองครับ ใส่เสื้อชูชีพอันนี้เราไม่ซ้ำเติมดีกว่าครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าใส่หรือไม่ใส่นะครับ ใช่ครับผมครบ24 ชั่วโมงพอดี ทางเราก็ไม่ได้ลอยหาไกลๆครับเพราะเนื่องจากน้องยังไม่ครบ24 ชั่วโมงครับ น้องในท้องน่าจะเสียครับ น้องในท้องเสียแน่นอนครับ เรือจมตอน 3 โมงกว่าๆเกือบ 3 โมงครึ่งประมาณนั้นครับ ตอนเจอน้องน้องไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพนะครับอาจจะหลุดหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบนะครับแต่ตอนเจอไม่ได้ใส่นะครับ เจอแล้วเรียบร้อยครับเจอน้องที่เรืออับปางเคสเมื่อวานนะครับ ใช่ครับผมน้องลอยครับ เจอน้องที่หน้าวัดบันไดครับห่างจากจุดจมประมาณ 100-200 เมตรครับ ตอนนี้น้องอยู่ท้ายรถของเจ้าหน้าที่กู้ภัยอยุธยาครับเพราะเนื่องจากต้องนำ เข้าไว้ก่อนครับเพื่อรอแพทย์เวร มาชันสูตรครับ อันนี้ก็เป็น ทีมเรือกู้ภัยนครหลวงครับ บอกแล้วอย่ารวมตัวอย่ารวมตัว นี่ครับน้องอยู่นี่ครับ น้องเสียชีวิตแล้วนะครับเป็นเคสดำนะครับ
คนดู1 ล้านเลยนะพี่
เบาเบาเบา โอ้เบา ใช่
ไหล
ผมก็เพิ่งไลฟ์เมื่อกี้
อันนี้คือ ร่างของน้องนะ
ฮะ
อันนี้ดังไปไหม
ใช่ครับ ไม่ต้องทะเลาะกันครับเอาเป็นว่าเจอแล้วครับ
ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุครับ หน้าวัดบันได
ไม่ต้องทะเลาะกันครับ ถามแล้วเรื่องไหน
ระยะ ไม่ไกลครับ
ไปเดี๋ยวกำลังไปแป๊บนึงเอาเพิ่งถึงพี่
แปดแล้ว
ครับผมเดี๋ยวกำลังออกไปแล้วเข้าไปใกล้ๆไม่ได้ครับ
ใกล้ได้ไหม
ใช่ครับ เกิดที่ไหน
นี่
ที่นครหลวงครับ
อย่าไว้เป็นข้างหลัง ข้างหลังครับ
อยู่นี่กูเท่เลย
เหตุเรือล่มตั้งแต่เมื่อคืนครับ แต่เมื่อวานไม่ใช่วันนี้กูภัยเป็นวันเวียน
อันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้ว
บริเวณในเรือแต่ไม่รู้ว่าส่วนไหนของเรือ แล้วก็จมไปกับเรือเลย
ได้ พี่พูดเก่ง พี่พูดเก่งผมฝากด้วย ของผมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
กูลงไปแล้ว
โอ้
ไม่ใช่ว่าดีกว่าครับกูจะ
พี่เดี๋ยวของผมหายเลยพี่อย่าถืออย่างนี้ดิ
ก็ไลฟ์สองจอเลยมันให้ผมไลฟ์สองจอมึงบ้าปะเนี่ย
อ๋อพี่พูดเก่ง
ก็นะครับตอนนี้ เจอร่างน้องเป็นที่เรียบร้อยครับจบภารกิจนะครับไปอีก
9แล้ว
นะครับ
โอเคนะ
เมื่อกี้กูขึ้นมา9แล้วนะลงไปเหลือ4
นี่ยังไม่หมดเลยเนี่ยอีกเยอะนะเยอะ
มันกระตุก พอมันกระตุกมันก็ลง
ผมก็ตกเองไงมันกระตุก
เสียใจด้วยนะคะครับผม โทรศัพท์ผมมันไม่ค่อยดีอ่ะ 5,000 กว่า ทีแรกเยอะ นั่นนะสิครับน้องอายุเท่าไหร่น้องอายุ22 ปี21 ถึง 22 ปีครับ ใช่ครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่กล้าไปสัมภาษณ์แฟนน้องเขานะครับเพราะว่ามันยังไงอ่ะเรา ไม่อยากจะเข้าไปสัมภาษณ์นะครับเพราะว่าเราไม่ใช่นักข่าว เราเป็นคนไลฟ์เฉยๆเราไม่ใช่นักข่าวนะครับเราไม่อยากไปลาบละล้วงอะไร ญาติเขามากนะเพราะว่าเขาก็เสียใจพออยู่แล้วนะครับ นะครับเขาก็เสียใจพออยู่แล้วนะครับผมก็เลยไม่อยากเข้าไปนะครับ เราก็ดูแค่ตรงนี้พอนะครับ เจอน้องแล้วครับเจอร่างน้องแล้วครับห่างจากจุดจมประมาณ100 ถึง 200 เมตรครับ ใช่ครับผมไม่อยาก ให้ทุกยูทเนี่ย ให้เข้าไปหาญาตินะครับเพราะว่ามัน ไม่รู้นะผมคิดว่ายังไงอะ คือผมมีมารยาทนะครับ เดี๋ยวญาติเขาจะตอบผมยังไงอะใช่ไหมเขาก็ตอบนักข่าวไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูในข่าว กันนะครับแฟนเพจเดี๋ยวไปดูในข่าวกันแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเป็นคนไลฟ์ผมไม่ได้มีบัตรนักข่าวนะครับอย่างนักข่าวเนี่ยเขาสามารถสัมภาษณ์และเจาะลึกได้นะครับเรามันคนไลฟ์ธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับเรา ไม่อยากที่จะไปถามความรู้สึกเขาเราไม่อยากจะเข้าไปถามเขาว่าเกิดเหตุยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะดูไม่ดีนะครับ เพราะว่าแฟนน้องก็เสียใจพออยู่แล้วนะครับ สงสารครับผมสงสารมากเลยนะครับผมเลยไม่กล้าเดินเข้าไป นะครับเอาจริงๆครับ
อ่านไม่ทันเลย
ดีแล้วครับไม่เข้าไปถามใช่ครับเจอร่างน้องแล้วครับเจอแล้วครับเจอแล้ว รถทะเบียนที่อยู่บนนั้นทะเบียนอะไรคะ
ไทยแน่นอน
เดี๋ยวผมพา โดยมีน้ำแข็งวะ
นี่แล้วใช่ไหม ผมเนี่ย พี่ได้ครับพี่
โดยมีน้ำแข็งมั้ย ผมก้อนนี้ มาโขกรถอ่ะ
ไม่แน่ใจครับน่าจะเป็นคนท่าเรือมั้งครับ ยังไม่แน่ใจนะ
ครับนะครับผม
อันนี้ก็เป็นรถ ที่นำร่างน้องนะครับขึ้นไป เจอที่ไหนครับหน้าวัดบันไดครับเจอหน้าวัดบันไดห่างจากจุดจมประมาณ100-200 เมตรครับ
เอานี่ป่ะทิชชู่เปียกป่ะ
ดีเลย
ครับนึงครับมันค้างครับนึงนะ
ผมไม่ซ้ำเติมกันดีกว่าครับอันไหนที่เสียไปแล้วก็คือสูญเสียครับเราจะไม่ซ้ำเติมกันครับ ครับผม ชูชีพไม่อยู่ติดกับน้องครับ ไม่ทราบว่าหลุดหรือยังไงเราก็ไม่ทราบนะครับแต่น้องลอยขึ้นมาครับ จมตรงท่า จัมโบ้เขาเรียกเจียไต่ป่ะผมก็ไม่รู้ครับว่าเขาเรียกท่าอะไรครับแต่มันตรงหน้าโรงงานเจียไต่ครับ ท่าเจียไต่ น้องลอยขึ้นมาตรงข้างเรือโป๊ะครับที่จอดตรงหน้าวัดบันได ข้างเรือขนปุ๋ยครับ
เอาน้องขึ้นมาแล้วครับ
ใช่ครับนำร่างน้องขึ้นมาเรียบร้อยครับ